ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าเลนส์กรองแสงสีฟ้ากับเลนส์มัลติโค้ตต่างกันอย่างไร ส่วนมากนะคะ ยุคปัจจุบันแบบนี้ก็จะนิยมใช้เป็นเลนส์กรองแสงสีฟ้ากันค่อนข้างเยอะ เพราะเลนส์รุ่นนี้เหมาะสมกับคนที่อยู่ในยุคดิจิตอล อย่างเช่นต้องทำงานอย่างเกี่ยวกับหน้าจอมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ ใช้ดูทีวีอย่างเงี้ยค่ะ เป็นระยะเวลานานๆ ห้าถึงหก ชั่วโมงขึ้นไป เลนส์ตัวนี้เลยมีนวัตกรรมเข้ามาใหม่ที่ช่วยกันตัดแสงสีฟ้าจากหน้าจอมือถือหรือว่าคอมโดยตรงนะคะ เพราะเลนส์รุ่นนี้จะช่วยการลดแสงจ้านะคะ แล้วก็เพิ่มความสบายตามากขึ้นค่ะ เวลาเราจ้องหน้าอุปกรณ์ดิจิตอลค่ะ ส่วนเลนส์มัลติโค้ตก็จะช่วยครอบคลุมการใช้งานในชีวิตประจำวันได้ปกตินะคะ จะช่วยการลดแสงสะท้อนบนหน้าผิวเลนส์แล้วก็ลดแสงไฟแสงจ้าหรือว่าแสงฟุ้งกระจายได้ มองภาพเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าคุณทำงานอยู่หน้าจอมากขึ้นวันห้าวันหนึ่งอะค่ะ ห้าถึงหก ชั่วโมงขึ้นไป ก็แนะนำให้ใช้เลนส์กรองแสงสีฟ้าจะดีกว่า แล้วเพราะว่าจะสบายตามากกว่าค่ะ แต่ถ้าคุณใช้งานสายตานะคะ ไม่เยอะเราก็สามารถเลือกใช้เลนส์ได้ทั้งสองรุ่นเลยนะคะ ยังไงติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนางได้ที่ร้านแว่นตาออร่ามหาชัยนะคะ